สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมครับ อ่ะมื้อนี้ก็ลงมูลคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ ลงมายามมองครับมื้อนี้ ใส่ไว้มื้อวานนี่สองหัวเป็นมองเจ็ดเส้นกับแปดเส้นครับ ลงมาใส่คำๆครับ ลงมาหยอดเมืองเห็นมือว่านนี่ ฝนตกลงแห้งเติบครับ ย่านปลามันแลนนะครับก็เลย มาหยอดลองมึงครับเป็นมองปลิวคือเก่าครับมื้อนี้ มองเก่าๆเขาเคยใส่นั่นแหละครับมองเจ็ดเส้นแปดเส้น ครับมาไกลหอดมองแล้วครับนี่มองอยู่หน้าเฮานี่ล่ะ เป็นจังไดครับมื้อนี้มันพอได้ต้มบ่ ช่วงนี้ก็ป้าก็หายากแน่ล่ะครับ ถึกหัวละโตสองโตก็ ถือว่าดีไปครับพอแต่ได้ต้มนี่แหละครับ ไปครับไปรุ่นเบิ่งครับ หัวแรกเฮา มื้อนี้ก็ส่งสายๆแน่อยู่ครับมื้อนี้ แดดเริ่มออกแห้งแล้ว ไว้ทางเรือก่อนจักหน่อย บ่สั่นละ มันสิย้อนแสงครับ แดดออกแล้ว เออเป็นตาได้ต้มบ่ครับ <laughs> หาปลายากหลายช่วงนี้ นี่ก็พอได้ต้มอยู่ดอกครับ แต่ว่าก็ต้องใส่หลายๆหัวสองหัวสามหัวพุ่นละ แต่มื้อนี้ครับบ่ได้ใส่หลายครับใส่ไว้สอง เจ็ดเส้นกับแปดเส้น ปลายังครับตัวนี้ เดี๋ยวเห็นอยู่ ตัวนี้เติบอยู่ครับ อู้ปลานกเขาครับ ปลานกเขาใหญ่เติบอยู่ เอ้ยนี่ครับ <laughs> ตัวแรกของเขา ปลาใหญ่ก็มองครับ ปลาใหญ่ก็มองมาพันมอง เออโอ้โอ้เออ แล่นลงเรือพอดีครับ เออ แห้งขนาดเลยปลานกเขาเนี่ย เออ แล่นลงเรือเด้อ นะมีโตอีกบ่ครับมาลุ้นมึง ดีแต่ว่าบ่โดดออกเรือเอาหนึ่งนี่ แล่นลง ท้องเรือพอดี อืม มองเกาะอีกแล้ว เกาะใหม่น้อยๆครับ ขึ้นมาแล้ว เกาะไม่ เป็นเงียบๆครับ <laughs> แม่นสิพอตัวเดียวนี่บ่ โอ้ เพียนครับตัวนี้ตัวหนึ่งครับ เพียนตะเพียน นี่ครับ งามๆอยู่ครับตัวนี้ โอ้ปลดยากครับป้าอยากไงก็มอง อึ๊บ ครับ โอ้ย เรือหมุนแล้ว มองคือ ปีน ว้ายคือดินคักแต่ โอ้ อีกตัวหนึ่งครับ ตะเพียนตะเพียน นี่ครับ <laughs> แต้มที่สามครับ <laughs> เออคือส่งถือแน่อยู่ครับ <laughs> หัวละสองสามตัวนี่ถือว่าถือเลยครับณเวลานี้ อาจจะเป็นเพราะถือฝนไม่มือว่านนี่แหละครับ ที่สาม โอ้ยเลือกก็จะแม่นไปทั่ว โอ้ย อืม ยังไงมุนเถอะเรือ หมุนไปก็ย้อนแสงพอดีเลยครับ หัวหนึ่งอยู่เทิงสะพานนี่แหละครับ ใกล้ๆกันนี่แหละ ไม่ได้ใส่ใกล้กันปานใด มีโตอีกบ่ครับ แต่ไข่น้ำอยากไหลอยู่ครับ มองดำเบิดเลย อ่าแล้วละครับหัวนี้ สามแต้มครับงามๆอยู่ เดี๋ยวไปลุ้นเมืองหัวต่อไปครับ เป็น เจ็ดเส้นหัวนี่ก็เอ็นเบอร์สิบห้าคือกันครับ อยากแข็งแน่อยู่ เดี๋ยวสิไปหาเอ็นเบอร์สิบสองมาใส่มึงครับจากหัวมึง อันนี้ก็ขาดหลายแล้วครับขาด ขาดแห้งแล้วล่ะ มองสองปีแล้วครับ ใส่ครับโพด <laughs> ใส่ มองกัน อู้ คือเลยครับ ปรากฏครับตัวนี้ เจ็ดเส้นเท่า กดใหญ่เติบอยู่ครับนี่ บ่ดิ่นบ่ยั้งเลย ปรากฏเจ็ดเส้นครับนี่ จะหลุดมืออีก อ่ะเป็นตัวเลขของเจ็ดเส้นครับ มันมันครับ คือส่ง ป้ายอยากถึงมองแน่อยู่ดอกครับมัน หนุนต่อครับมีโตอีกบ่ ท่านเห็นครับ <laughs> เนี่ยจะมีตัวเดียวนี่บ่ โอ้เจ็ดเส้นนี่ บ่เห็นอีกเลยครับ เห็นปรากฏตัวเดียว กดตัวเดียว ไปยังครับนี่ โอ้กดครั้งครับ กดครั้งกดครั้งนี่ คืออยู่ครับ <laughs> ว่าเป็นสิบ่ถึก หัวนี้ถึกแต่ปรากฏเลย ฉะนั้นปรากฏเหลืองธรรมดาครับตัวนี้เป็นปรากฏครั้งปรากฏครั้งน้อย พอได้ต้มอยู่ดอกครับมื้อนี้ ก็ได้ทั้งเบิด หาโต้ครับมองสองหัวณเวลานี้ก็ สิประมาณนี้แหละครับใส่มอง บ่ค่อยถือปานใดครับ อาจจะบ่ค่อยมีปลานำเลยครับปลาห่างๆนะครับ ปีนี้น้ำน้อยแห้ง ช่วงวังหนึ่งนี่โอ้คนเพิ่นลงมาหาหลายครับ ได้ไปบ่แม่นน้อยดอกครับ <laughs> ทั้งหว่านแหทั้งใส่มอง เหลือก็เหลือห่างๆครับป้าณเวลานี้ นะครับพอแต่ได้กินนี่ล่ะ นี่ก็ สุดหัวแล้วครับนี่บ่น่าจะมีอีกแล้วล่ะ โอ้ปวดยากเลย พอดีตาโพด เกาะ อ่านี่ครับ กดครั้งน้อย ก็แล้วแล้วครับบ่น่าจะมีแล้วล่ะ เรียบร้อย ถือว่าพอได้ต้มไปครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชม ฝากติดตามผลงานนำด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ